สวัสดีค่ะ ร้าน Make Shop ค่ะ ขอรีวิวสินค้านะคะ เป็นตัวรีโมท LCD ค่ะ ติดตั้งกับตัวรถ Mazda CX-8 นะคะเมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ทางซ้ายมือตัวนี้นะคะ จะเป็นตัวรีโมทเดิมของลูกค้าค่ะ ฟังก์ชันการใช้งานเดิมลูกค้าจะมีเป็นล็อกค่ะล็อกการใช้งานเปิดฝากระโปรงท้ายนะคะ เปิดตัวหน้าจอขึ้นมานะคะ อันนี้จะเป็นตัวโลโก้ค่ะ Mazda สวยงามเลย จะมีเป็น R วันเดือนปีนะคะ แล้วก็จะมีเป็นตัวเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่บอกค่ะว่าใกล้หมดหรือยังถ้าใกล้หมดลูกค้าสามารถชาร์จแบตได้เลยค่ะ เรามาดูการใช้งานเป็นฟังก์ชันการคลายล็อกผ่านตัวรีโมท LCD กันนะคะ คลายล็อกค่ะ กดล็อกนะคะ อันนี้คือไฟเลี้ยวกระพริบทำการล็อกเป็นที่เรียบร้อยค่ะเดี๋ยวมาเรียนระบบตัว Keyless กันค่ะ Keyless Auto นะคะ ยืนถือรีโมทเข้าใกล้ตัวรถค่ะเราจะทำการคลายล็อกอัตโนมัตินะคะ สังเกตจากไฟเลี้ยวกระพริบเมื่อสักครู่ค่ะ แล้วก็จะเป็นตัวเสียงบีบนะคะนี้ทำการคลายล็อกเป็นที่เรียบร้อยจากตัวรีโมท LCD นะคะ ถ้าถือตัวรีโมทเดินห่างจากตัวรถค่ะ เราจะทำการล็อกให้ auto เลย สังเกตจากไฟกระพริบเมื่อสักครู่นะคะทำการล็อกเป็นที่เรียบร้อยค่ะ ไม่ต้องถือตัวรีโมทออกมากดเลย อีกฟังก์ชันหนึ่งนะคะ จะเป็นการสั่งงานเปิดฝากระโปรงท้ายจากตัวรีโมท LCD ค่ะ สามารถใช้งานได้เลยนะคะรีโมทเพียงหนึ่งตัว touch screen หน้าจอกดล็อกคลายล็อกฝากระโปรงท้ายในตัวเดียวกันเลย มาดูการใช้งานกันนะคะ กดเป็นฟังก์ชันเปิดฝากระโปรงท้ายค้างไว้ได้เลยค่ะ สักครู่นะคะ การเปิดฝากระโปรงท้ายเป็นที่เรียบร้อยค่ะ รูปร่างหน้าตาสวยงามแล้วก็ฟังก์ชันนี้ครบมากๆเลยนะคะ ปิดเปิด ล็อกคลายล็อกเป็น Keyless Auto ค่ะ สวยงามทันสมัยนะคะ ท่านสนใจนะคะ สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ค่ะ จะเป็นทางเพจ ไลน์ Facebook Inbox โทรศัพท์มือถือที่นั่นได้ทั้งสองสาขานะคะติดตั้งใช้เวลาไม่นานค่ะ ขอบคุณค่ะ